สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนโอกาสความรักครั้งใหม่ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามความหมายพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่มีความตั้งใจ คุณ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานในเรื่องการงานของคุณนะ เป็นไพ่ของความขยันและความตั้งใจในความทุ่มเทของคุณในตอนนี้อาจจะเป็นการที่เราโฟกัสถึงเรื่องการงานความสำเร็จในตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขากับอดีตที่ผ่านมา หรือ The High Priestess นี่คือการกลับมารักตัวเอง การรักความสวยความรอความงามในตัวของคุณนะ มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เรามีความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีอิสระในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง มีพลังงานไพ่ Death Death เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้เป็นไพ่ของการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวัง มีไพ่ของการพบเจอจากลาผิดหวังไม่สมหวัง แต่คุณเป็นคนที่ยอมรับกับความเป็นจริงทุกเส้นทางเดิน มันมีเรื่องราวมากมายในชีวิตเรา แต่เราจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินในตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจ มีไพ่ของการปกปิดกับความรู้สึกที่มีบาดแผลในหัวใจของคุณ ภายนอกคุณอาจจะดูเข้มแข็งมีความเป็นตัวตนเองสูงแต่ภายในเราเคยผิดหวัง เราอาจจะยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะอยากได้ กับคนที่ห่วงใยกัน คนที่แคร์กัน คนที่รักและแคร์ในความรู้สึกของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับตัวของเราเอง หรือโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า หรือโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า มีไพ่ของเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย ให้วันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่ง ในความรู้สึกของคุณมันอาจจะเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างรอกันอยู่ต่างฝ่ายต่างยังไม่พบเจอต่างฝ่ายต่างมาเจอกันแล้วในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบ แอบส่องความดื้อความรั้น ความเอาแต่ใจการที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆนะครับ มีพลังงานไพ่การฝ่าฟัน หรือมีคนที่อยากทักทาย มีคนที่แอบมองคุณอยู่ในตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีคุณค่าในตัวของคุณนะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยน สิ่งต่างๆเปลี่ยน ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ตามห้วงเวลาตามกาลเวลาเสมอนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบัน ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรา ในสิ่งที่เราหวัง ในสิ่งที่เราตั้งใจโชคชะตา สิ่งต่างๆ โชคชะตาและวันเวลานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน The Hangman ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ การรอคอยหรือการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันยังเหมือนมีปมและปัญหาที่ยังค้างคาใจกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา แต่ในอดีตที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้ว แต่ในความทรงจำมันจะมีความรู้สึกต่างๆในความรู้สึกของคุณอยู่ มันเหมือนความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมา แต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมากขึ้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่เวลาแห่งกา แห่งความคิดถึงที่อยู่ในขณะนี้ มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่อยากเข้ามาใช้วันเวลาร่วมกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน การจัดการกับตัวของคุณเอง คุณรู้ว่าอันไหนที่ควรที่จะดีที่สุดของเรา ในสิ่งต่างๆที่เราจะจัดระเบียบและวางแบบแผนให้กับตัวของเรานะ เป็นไพ่ของการสร้างความสุขและคุณเองที่จะเป็นคนที่ตั้งเงื่อนไขและความสุขให้กับตัวของเรานะ มีพลังงานไพ่ในเคมีความรู้สึกแรงดึงดูดที่คุณกับเขามาพบเจอกันเป็นคู่คนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน มีทัศนคติที่ตรงกัน มีแบบแผนและมีความเข้าใจในความรักระหว่างคุณกับเขานะ เป็นไพ่ของคนที่ดูแลในจิตใจของเรา เป็นคนที่ห่วงใยกับเราอยู่เสมอ ลากัสนะครับเป็นพลังงานไพ่พลังงานของไพ่กำเนิดใหม่ การกำเนิดพลังงานของไพ่การเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ และจินตนาการทุกคนมีจินตนาการ ทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีความหวัง แต่คุณจะเป็นคนที่ลงมือทำตามเส้นทางแห่งความหวัง และความสำเร็จแห่งการเดินทางของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบโอกาสความรักครั้งใหม่สำหรับบางท่าน อาจจะยังยังลืมเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆคนเก่าๆคนเดิมๆไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรม หรือผลกรรมของคนคนหนึ่งมาแล้ว โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนนำพาให้คุณได้มาพบเจอกับคู่คนที่เหมือนเป็นคู่คนที่ ดูแลกันห่วงใยกัน พร้อมที่จะปกป้องในความรักในความสัมพันธ์เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วมีเหมือนความรักที่มอบให้กันอยู่ตลอดเวลานะ มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่เกิดวันจันทร์นะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมา ความรักที่ผ่านมามันเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups คุณเป็นคนที่อยู่กับใคร คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือกับเขาในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่สนับสนุนเขา เป็นคนที่เข้าใจเขา เป็นคนที่เหมือนกับการที่เราเอาใจใส่เขามากกว่าที่เขารักเราในวันนั้น หรือเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเรา มีพลังงานไพ่ The World The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ทุกเส้นทางเดินนี่คือการที่เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในตัวของเราเอง เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์หรือเป็นไพ่ของการที่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็ง ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโต ไปข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธา ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ในในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวของคุณนะ มีพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น Judgment เป็นไพ่ของความรู้สึกนะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ยังผูกพัน ความรู้สึกที่ยังผูกมัด หรือคนเก่าๆคนเดิมๆพยายามที่จะตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรู้สึกที่รักคุณมันเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ในตอนนี้ของเขา เขาอยากวนกลับ เขาอยากหวนคืน หรือคนของเขาที่เขาไปพบด้วย อาจจะไม่ได้จริงใจกับเขา หรือเขากำลังเจ็บปวดกับคนที่เขาไปอยู่นะ เหมือนเขาอาจจะคนของเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ไปจับได้ ไปโป๊แตกมาหรือเปล่า ในวันที่เขาโป๊แตกกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขา เป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่เสียใจกลับมาคิดได้ในวันที่สายไปนะ สายไปกับความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณปวด ทำให้คุณเสียใจในวันนั้น แต่ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่ทุกข์ทนทรมานในวันนี้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเรา ถ้วยแห่งสายน้ำเนี่ยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกับคนรอบๆข้างของคุณในความใจดีของคุณ ทำให้เหมือนกับความรู้สึกที่เราดีเกินไปหรือเปล่า เราเอาใจใส่เกินไปหรือเปล่า มันเหมือนเขาไปเป็นพลังงานการที่ในวันหนึ่งที่เขาไม่เห็นค่าในวันนั้น ในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้คนคนหนึ่งเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งที่คุณมอบให้เขาในวันนั้น มีพลังงานไพ่การมีสติการตื่นรู้การคิดได้ หรือในตอนเนี้ยเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลจิตดลใจให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุน คนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนพ่อดูแลลูก คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีการวางเป้าหมายและการวางกลยุทธ์อยู่ตลอดเวลานะ มีพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด มีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ หวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับความลังเลความไม่แน่ใจ ในตอนนี้มีคนที่รู้ใจตัวของเขาเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน ให้วันเวลาการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัด ความรู้สึกที่ยังผูกกันในตอนเนี้ยเขาอยากที่จะมาเหมือนกลับมาในวันเก่าๆวันเดิมๆ อดีตที่ผ่านไปเขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า เขาจะทำวันนี้ที่ดีที่สุดในโชคชะตาในวันเวลาที่ได้พบเจอคุณเขาจะทำ ในทุกเส้นทางเดินที่มีคุณเนี่ยให้ดีที่สุดนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords King of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็ง ความชัดเจน คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวด กับเรื่องราวร้ายๆกับชีวิต แต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เจ็บ เจ็บแล้ว เหมือนเจ็บแล้วเราจะไม่อยากที่จะไปเจ็บอีกในวันนี้ เป็นฝ่ายเราที่เหมือนเป็นฝ่ายเราที่นิ่งกว่าในตอนนี้ ในตอนนี้คนเก่าๆคนเดิมๆ อาจจะคิดว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เดิมเหมือนเดิมแล้ว หรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออก ว่าคุณยังห่วงเขาอยู่ไหม ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม แต่ในตอนนี้คุณจะถามกับความรู้สึกของตัวของคุณเองว่า ท่านในวันหนึ่งที่เขากลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่การที่คุณจะเป็นคนที่เลือกและกำหนดโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของคุณเองนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน โอกาสความรักข้างในขอเช็คพลังงานในปัจจุบันว่า โอกาสความรักข้างในของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบัน Wheel of Fortune นะวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่คนที่พูดสัญญาแล้วจะทำในสิ่งที่สัญญากับไว้ให้กับเรานะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือคนที่เคยปิดกั้นหรือคนที่เคยบล็อกหรือคนที่เคยมีกำแพง อยากติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงมีคนที่โหยหามีคนที่เหมือนในวันที่คุณกับเขาได้พบเจอกันมันมีพลังงานไพ่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างอยากอยู่ด้วยกันต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันต่างฝ่ายต่างอยากสร้างอนาคตร่วมกันนะเป็นไพ่พลังงานไพ่การคลั่งรักหรือเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการในความรู้สึก มีไพ่ของคนที่หวงคุณมากหึงคุณมากคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากอยากจากคุณไปไหนอยากอยู่กับคุณในทุกๆเวลานะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปมีไพ่ของเจ็ดดาบเจ็ดดาบเดวิลอาจที่จะต้องระวังพลังงานของไพ่คนที่หลอกลวงคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราแต่คุณเป็นคนที่รู้ว่าใครเข้ามาจริงใจใครเข้ามาไม่จริงใจมันจะมีพลังงานบางอย่างที่สื่อสารให้กับคุณได้รู้นะมีพลังงานไพ่ห้า ดาบนะครับห้าดาบคือพลังงานไพ่ความใจร้อนคนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่เคยมีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะกำลังเจ็บปวดแห่งผลวิบากกรรมที่เขาต้องรับกรรมและการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคือการแบกภาระความรับผิดชอบนะเป็นไพ่ของการที่คุณทำอะไรแล้วคุณจะไปให้ถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะในตัวของเราเองนะทุกเส้นทางเดินมันไม่ได้ง่ายได้อะไรมาง่ายๆความรักก็เช่นกันเมื่อคุณมอบใจให้ใครสักคนหนึ่งแล้วในวันที่เขาไม่เห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราในตอนเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างหัวใจของเราก็ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนหัวใจของเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นการพัฒนาในความรัก ในความสัมพันธ์คุณอาจจะอยากให้โอกาสกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้คนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาคล้ายๆกับคุณนะมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้มีไพ่พลังงานไพ่การวงกับการหวนคืนการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เดอะทัมเพอเรนต์สายใหญ่แห่งความรักสายใหญ่แห่งความผูกพันทุกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมามันมีการที่ได้มาพบได้มาเจอได้มาจากได้มาลาซึ่งกันและกันการที่พบเจอความรักแล้วให้รักษาความรักเพราะมันคงไม่ง่ายที่เราจะได้มาพบเจอกันได้มาอยู่ในวันเวลาเดียวกันความรักความผูกพันการเวลาโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะขอดูพลังงานไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Queen of Cup ราชินีถือถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินงานบริการต่างๆ ได้มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์หรือคนที่มีหลักการมีวิชาการ เป็นคนที่มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา หรือคนคนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะ มีพลังงานไพ่ในแปดเหรียญ มีพลังงานไพ่ Justice Justice ชาวตุลลัคนาตุล เป็นไพ่พลังงานไพ่ความยุติธรรม หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายคนที่รักความยุติธรรม คนที่รักความเท่าเทียม มีไพ่พลังงานไพ่ Page of Cup นะ เออ มีพลังงานไพ่ห้าดาบ มีไพ่ของ The Tower คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands หรือคนคนนี้อาจจะคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน คนที่เพื่อนแนะนำให้หรือเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกัน มีความทุ่มเท มีความขยัน มีความตั้งใจคล้ายๆกัน พร้อมที่จะมาสร้างอนาคต พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่เขารัก คนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารัก เขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจของคน เขาจะแคร์กับความรู้สึกของเขาและคุณมากกว่า ในตอนนี้มีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในตอนนี้นะ มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Cup กัลยาณมิตรหรือการที่มีคนที่เหมือน เหมือนวันที่ผ่านมาเนี่ยโชคชะตานำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตร คนที่เข้ามาคอยเกื้อหนุน คนที่เข้ามาคอยเกื้อกูล คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำตัวเองสูง หรือต่างฝ่ายต่างมีความเป็นตัวตนของตัวเอง เป็นการที่คุณกับเขามีทัศนคติเดียวกัน มีแบบแผนเดียวกัน ในภายนอกอาจจะเป็นคนเข้มแข็งแต่ภายในเหมือนเขาเป็นคนที่จิตใจดี เอาใจเก่งนะ เป็นไพ่ของการที่ ตอนนี้มันเหมือนกับการที่เอาใจคุณ ขอโอกาสคุณ เขาอยากพัฒนาในความรัก ในความสัมพันธ์ที่มีคุณนะครับ อขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ลมนะครับ Eight of Cup การเริ่มต้นความรัก การเปิดโอกาส ความรักที่เราจะมอบให้ใครสักคนหนึ่ง เราจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะ โอกาสที่เหมือนคุณนะจะเป็นฝ่ายที่กำลัง กำลังหัวใจเหมือนเหมือนหัวใจกำลังเบ่งบานในตอนนี้ของคุณเป็นการที่พบเจอกันในวันแรก แลกรักแลกพบเจอในความรู้สึกนะ มีไพ่ของคนที่ห่างกันโดยระยะทาง หรือคนแดนไกล หรือคนที่ต่างกันโดยระยะทาง อยากติดต่ออยากสื่อสารกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอ การที่เราจะรอคอย มันจะมีโอกาสและจังหวะที่คุณกับเขา มีวันเวลาที่ได้มาพบเจอกันนะ มีพลังงานไพ่ ใน Knight of Pentacles ความเครียดความกดดัน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นไพ่ของห้วงแห่งความรัก การเริ่มต้นความรักดวงที่มีเสน่ห์สามดาบความผิดหวังความเจ็บปวด หรือมีคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังกำลังเจ็บปวดกำลังทุกข์ทรมานใจอยู่ในตอนนี้เหมือนเขากำลังหลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณ สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วไม่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขามี Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลา โชคชะตาวันเวลาที่ได้นำพาให้คุณกับเขาได้มาเรียนรู้ในวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขา เขาอยากมีคุณในทุกห้วงวันเวลา เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุก story ที่เขาอาจจะเป็นเป้าหมายและความสำเร็จ ของเขานะ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands นะ เป็นพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย sense ของคุณ ชาวธาตุลมเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่มี sense แรงลางสังหรณ์แรง ความคิดที่เป็นตัวตนของคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นคนที่เรียนรู้เป็นดาวพุธ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้เร็วได้ไว มีในหน้าที่หลาย ๆ ด้านของคุณไม่ว่าจะเป็นการทำงานความรักความอบอุ่นในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีความสามารถสูงนะ มีพลังงานไพ่ Karma Karma เป็นพลังงานไพ่บุพเพหรือการที่พบเจอกับคนที่คุ้นหน้า พบเจอกับคนที่คุ้นตา พบเจอกับคนที่ความรู้สึกเดียวกัน คนที่เคยสัญญาร่วมกันมาจากอดีตชาติเหมือนบุพเพนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ในวันที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่ระหว่างคุณและเขานะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ